รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยการเคหะแห่งชาติ
ทางการแห่งชาติก็ร่วมกับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชวนนะครับรณรงค์ให้ผู้คนมาประหยัดไฟฟ้าร่วมกันให้เป็นบ้านเบอร์ห้า
อืม
โครงการนี้พัฒนาตั้งแต่ต้นแบบบ้านนะครับการวางผัง
อืม อืม
แบบบ้านก็ต้องดูทิศทางของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลงเส้นทางลมนะครับที่ที่จะให้บ้านมันไม่ร้อนมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ตัววัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดานนะครับแล้วก็กำแพง
อืม อืม
ก็จะถูกออกแบบแล้วก็ดีไซน์เพื่อลดพลังงานทั้งนั้นเลย
อากาศมันจะโฟเย็นสบายแค่พัดลมก็อยู่ได้สบาย
อืม
ค่าไฟปกติจะประมาณ สองร้อย กว่าบาท ก็ใช้ไฟเยอะ เราก็ใช้เครื่องไฟฟ้าก็หลายอย่างอยู่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติรายการบ้านที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวความสุขที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านแต่ละหลังและความสุขนั้นสามารถแบ่งปันและส่งต่อให้กับผู้คนที่อยู่โดยรอบได้เป็นอย่างดีอีกด้วยเพราะบ้านไม่ใช่แค่พื้นที่สี่เหลี่ยมกว้างคูณยาวคูณสูงแต่บ้านคือคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกมิติทั้งความสุขสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมตามแนวความคิด Smart Think Smart Life by เอ็น เอช เอ ฉลาดคิดชีวิตดีนั่นเองครับถ้าพูดถึงเรื่องราวของบ้าน วันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับบ้านที่อยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวของบ้านเบอร์ห้า คุณผู้ชมครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาตินายทวีพงศ์วิชัยดิษฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอบครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ท่านผู้ว่าครับสวัสดีครับ ท่านผู้ว่าครับกับเรื่องราวบ้านเบอร์ห้า
ครับ ครับ
มีด้วยเหรอครับ
ครับมันก็เป็นความร่วมมือทางการแห่งชาติก็ร่วมกับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พัฒนาตั้งแต่ต้นแบบบ้านการวางผังแบบบ้านก็ต้องดูทิศทางของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลงเส้นทางลมเพื่อที่จะให้บ้านมันไม่ร้อนมากพอมันไม่ร้อนมากมันสามารถอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง
อืม ครับ อืม อืม
ก็บางทีก็ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ประหยัดไฟไปแล้วแล้วก็ตัววัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดานนะครับแล้วก็กำแพงก็จะถูกออกแบบแล้วก็ดีไซน์เพื่อลดพลังงานทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเราก็ทำโครงการนำร่องร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับตั้งแต่ปีหกสิบ
อืม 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 อืม
เราก็ได้ใบรับรองจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยว่าบ้านนี้โครงการนี้เป็นบ้านเบอร์ห้าโครงการนำร่องเราเริ่มที่บ่อวิน
อืม อืม ทำไมถึงไปโฟกัสที่บ่อวินก่อนเริ่มต้นยังไงแล้วผลสัมฤทธิ์ออกมาเป็นยังไงเราถึงขยายผลต่อได้ครับอืม
โครงการบ่อวินเป็นโครงการที่กำลังเริ่มดำเนินการอยู่ในขณะนั้นก็สามารถที่จะเอาหลักคิดนะครับแล้วก็วิธีการออกแบบตลอดจนการใช้วัสดุเนี่ยจากกฟผ.
อืม อืม
ลงมาในบ่อวินได้เลยนะครับ
อืม
พอพัฒนาที่บ่อวินแล้วก็มีการทดสอบว่ามันใช่ไม่ใช่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดระยะเวลาที่ก่อสร้างนะครับ
อืม
จนกระทั่งโครงการแล้วเสร็จมีการส่งมอบ
ครับ อืม
แล้วก็มีการวัดค่าด้วยว่ามันประหยัดพลังงานจริงไหมมันลดการใช้พลังงานจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับจนกฟผ.เขาก็ ประทับตาว่าโอเคผ่านเราก็ถึงนำมาพัฒนาในโครงการอื่นๆต่อ
อืม ฟังแบบนี้แล้วสนใจมีที่ไหนบ้างครับอืม
นะครับตอนนี้ก็ขยายไปอีกหลายๆพื้นที่นะครับมีที่ปทุมธานีอยุธยาบางปะอินนะครับขอนแก่นสิงห์บุรีครับ
อืม และกับเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้ยินมาว่าตอนนี้การเคหะแห่งชาติเนี่ยได้รับรางวัลความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาดีเด่นอีกด้วย
ใช่ ใช่ใช่ก็เป็นในรอบหลายๆปีนะครับที่การแข่งชาติได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่น
อืม อืม
นะครับก็เป็นประเภทการบูรณาการความร่วมมือร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่แหละนะครับในการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พักอาศัยในโครงการของการแข่งชาติ
อืม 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 อืม
โดยเฉพาะยิ่งไอ้บ้านเบอร์ห้านะครับ
ครับ
ก็วันนี้มันพัฒนาความร่วมมือมาปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วเราพัฒนาความร่วมมือมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในการที่จะนำเอาเทคโนโลยีของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยมาร่วมกับการพัฒนาโครงการของการแข่งชาติครับ
อืม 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 นอกจากความร่วมมือร่วมเนี่ย
ครับ
การไฟฟ้าก็มีองค์กรอื่นๆก็มีอีกมากมายด้วย
เราก็พยายามที่จะทำความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆเนี่ยอย่างล่าสุดก็ไป
อืม
เอ็ม โอ ยู กับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับในการที่จะเอาระบบการตรวจสอบของเขามาใช้กับการแข่งชาติเราก็จะไปทำความร่วมมือที่จะมาพัฒนาระบบให้กับทางการแข่งชาติด้วยก็เป็นการพัฒนาความร่วมมือของรัฐวิสาหกิจร่วมกันครับ
ครับ อืม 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 อืมอันนี้สิ่งที่เห็นได้อย่างหนึ่งคุณผู้ชมผมว่าชัดเจนมากๆเลยทางการเคหะแห่งชาติคือดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยและคุณภาพชีวิตของคน
ใช่ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นที่อยู่อาศัยและคุณภาพชีวิตของคนมันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงไปกับหน่วยงานมากมายหลากหลายเหลือเกิน
ใช่ใช่ตอนนี้เรากำลังจะไปทำความร่วมมือกับการประปา
อ่า
ทั้งในส่วนนครหลวงทั้งในส่วนภูมิภาคนะครับ
อืม อืม
ในการที่จะประหยัดการใช้น้ำนะครับมีการนำน้ำกลับมารียูสใหม่นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับชุมชนมากที่สุดครับ
อืม อืม อืมเห็นไหมเนี่ยคุณผู้ชมมันมีทั้งไฟฟ้า
ครับ
ประปา
อา
เมื่อกี้เอ่อ
ท อส
ทอส
ครับเพราะว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็มองว่ารัฐวิสาหกิจที่เรามีกันอยู่เนี่ยถ้ามันสามารถมาจอยกันได้มันจะทำให้กระบวนการให้บริการพี่น้องประชาชนเนี่ยเร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ในฐานะที่เป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเราก็ไม่รอรีนะครับเราก็พร้อมที่จะไปทำความร่วมมือนะครับกับทุกๆรัฐวิสาหกิจ
อืม อืม
เพื่อความสุขและรอยยิ้มของประชาชนผมว่าอันนี้ทุกคนก็พร้อมให้ความร่วมมือใช่ครับ
ณวันนี้เราใช้คำว่านวัตกรรมเข้ามา
ใช่ครับ
นวัตกรรมต่างๆนานากับเรื่องราวขององค์ความรู้
ครับ
ซึ่งเอามาถ่ายทอดเพราะฉะนั้นต้องยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าคุณผู้ชมครับโครงการของการเคหะแห่งชาติวันนี้เราต้องพูดกันชัดเจนเลยว่าไม่ใช่แค่ว่ามีพื้นที่แล้วเราก็สร้างจบเราคิดในทุกมิติ
คือมันมันต้องใส่ใจ มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าวันนี้ทุกอย่างบนโลกมันเปลี่ยน
อืม อืม
แล้วก็นวัตกรรมมันจะเข้ามาช่วย
อืม
แล้วมันก็ลดต้นทุนให้กับทางการเคหะเพื่อจะได้มีงบประมาณไปปรับปรุงส่วนอื่นๆให้กับพี่น้องประชาชนเพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม ครับ อืมอันนี้ผมว่ามันก็เป็นความชัดเจนแล้วก็เห็นได้ชัดแต่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมลงพื้นที่
ครับ
ไปบ่อวินดีกว่าเราจะได้ไปเห็นเลยว่าในบ้านเบอร์ห้าหน้าตาเป็นยังไงสำหรับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณนายทวีพงศ์วิชัยดิษฐ์ท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับจำครับ
สนับสนุนโดยสมุดโคจรทราเวล
คุณผู้ชมครับและขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาถึงโครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนจังหวัดชลบุรีบ่อวินเป็นที่เรียบร้อยกับเรื่องราวบ้านเบอร์ห้าสัมผัสแรกเมื่อเข้ามาสิ่งที่ต้องบอกเลยว่าพื้นที่สะอาดสะอ้านและในขณะเดียวกันต้องบอกเลยว่าโครงการนี้ใหม่กริบครับที่สำคัญคือคำว่าบ้านเบอร์ห้าที่ว่านี้สามารถประหยัดพลังงานได้ขนาดไหนและสิ่งที่ผมอยากรู้คือคนที่เข้าอยู่และอาศัยจริงเขารู้สึกได้ถึงคำว่าประหยัดพลังงานมากขนาดไหนวันนี้ห้ามพลาดตามผมเข้าไปข้างในบุกเลยครับคุณผู้ชมไป เอาล่ะคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวของบ้านเบอร์ห้าที่นี่ครับข้อมูลความรู้เดี๋ยวต้องคุยกับผู้ชายคนนี้พี่เบลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบครับ
สวัสดีครับพี่เบลกับเรื่องราวของบ้านเบอร์ห้าตรงนี้มีทั้งหมดกี่หลังครับ
โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนชลบุรีบ่อวินมีทั้งหมดสี่ร้อยสิบห้า
อืม
ยูนิตนะครับ
อืมสี่ร้อยสิบห้ายูนิต
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ลักษณะก็คือเป็นคล้ายๆเป็นบ้านเดี่ยวหมดเลย
เป็นบ้านเดี่ยวหมดเลยครับ
เป็นบ้านแบบซื้อ
เป็นบ้านแบบซื้อครับ
ซื้อเลยไม่ได้เช่าภาพรวมมันก่อนเลยดีกว่าคำว่าบ้านเบอร์ห้ามีหลักในการออกแบบบ้านยังไงครับแล้วก็มีจุดเด่นที่แตกต่างไปจากโครงการอื่นๆยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ โครงการบ้านเบอร์ห้านะครับก็คือเน้นเป็นการออกแบบเพื่อประหยัดพลังงานใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เลือกใช้วัสดุก่อสร้างเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อประหยัดพลังงานและลดค่าใช้จ่ายโจทย์แรกของการเคหะเลยคือเราเสียค่าใช้จ่ายในด้านค่าไฟฟ้าเยอะมากเราจึงเริ่มต้นแต่การวางผังเลยนะครับ
อืม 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 อืม
เราวางผังตามทิศทางลม
อืม
ที่บ้านทุกหลังจะต้องได้รับลม
อย่างโครงการนี้ลมเข้าด้านไหนครับพี่
ลมเข้าทางด้านทิศตะวันออกครับ
ตะวันออกนะ
ใช่ครับครับ
เมื่อลมเข้ามาด้านนี้ปุ๊บมันก็จะไหลผ่านชุมชนทั้งหมด
ถูกต้องครับแล้วเราก็ร่วมมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
อืม
ในการเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเพื่อให้เขาได้ลดพลังงานไฟฟ้าได้มากที่สุดผม
แต่สิ่งที่ผมต้องเห็นก่อนคือด้านนอกคุณผู้ชมบ้านหลังนี้กี่ห้องนอน
บ้านหลังนี้มีสองห้องนอนครับผม
สองห้องนอนเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
ครับ เนื้อที่ประมาณสี่สิบห้าตารางเมตรครับ
สี่สิบห้าตารางเมตรเป็นบ้านสองชั้นนะคุณผู้ชมครับเอาละเราเข้าใจภาพรวมกันเสร็จเรียบร้อยบุกด้านในบ้านเลยได้ไหมฮะ
ครับเชิญครับ
เชิญครับพี่ คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ทำเรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติมาเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสบุกบ้านที่มีคนอาศัยอยู่จริงๆแบบนี้นะคำว่าบ้านเบอร์ห้ามันเริ่มเบอร์ห้าจากตรงไหนก่อนครับพี่
ครับผม ครับกระจกจะเห็นไหมครับว่าเป็นสีเขียวเอาเป็นกระจกตัดแสงกันความร้อนเข้าในสู่ตัวบ้าน
เขียว อ๋อกันแสงไว้ไม่ให้รังสีต่างๆกันนะเข้ามาในบ้านด้านนี้
ถูกต้องครับ หน้าต่างครับบ้านเบอร์ห้าหน้าต่างเยอะมากช่วยให้แสงเข้ามาในตอนกลางวันและตอนเย็นทำให้ประหยัดการใช้ไฟได้ด้วย
อืม เข้ามาอย่างที่บอกว่าแสงเปิดค่อนข้างที่จะทำให้เนี่ยมันแทบไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไฟในขณะเดียวกันเมื่อบ้านเนี่ยมันมีการไหลวนของ
ครับ ไม่ต้องเปิดไฟเลย อากาศ
อากาศ
ใช่
มันก็ทำให้บ้านไม่ร้อน
ถูกต้องครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือผนัง
ฮะ อ่ะผนังอ่ะเด่นยังไงผนัง
ผนังต่างจากบ้านปกติทั่วไปคือปกติจะใช้อิฐบล็อก
ฮะ
หรือว่าอิฐมอนแต่บ้านเบอร์ห้าใช้อิฐมวลเบา
ฮะ อ่า
ช่วยกันความร้อนได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ทำให้บ้านเย็นขึ้น
เพราะนั้นเราก็จะเน้นตรงนี้ให้
ใช่
เน้นให้ว่าถ้าเกิดเข้ามาอยู่ตรงนี้จะช่วยสามารถประหยัดพลังงานกันได้อะไรประหยัดได้ประหยัด
ใช่ครับครับ
ขออนุญาตบุกด้านบนเลยมา
ตามไปด้วยนะครับ
ครับเชิญเลยครับพี่มา โอ้โห
ไม่แคบนะครับไม่แคบ
ไม่แคบนี่คุณดูนี่ พื้นที่บันได สบายๆอ่าเข้ามาด้านใน
อันนี้ห้องนอนนะครับห้องนอน
นี่นี่ห้องโล่งโปร่งสบายในขณะเดียวกันช่องรับแสงมี
ครับ เหมือนเดิมครับช่องแสงเราเยอะมากและที่สำคัญครับตัวฝ้าเพดานตัวนี้บ้านเบอร์ห้ามีการเสริมฉนวนป้องกันความร้อน
ระบายอากาศ อ๋อ
หนาถึงสองนิ้ว
อ๋อ
กันความร้อนจากหลังคาลงมาทำให้บ้านเย็นขึ้น
อ๋อ มันเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมต้องสัมผัสเองอะถึงจะรู้ว่าบ้านเบอร์ห้ามันทำให้เราเนี่ยอยู่อาศัยแล้วก็มันเป็นหลักทิศทางลมที่มาผนวกกับวัสดุที่นำมาก่อสร้าง
ถูกต้องครับ
ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวและลงตัวมาก
ครับ
ขออนุญาตไปบุกอีกห้องหนึ่งครับห้องนี้เขาเซตไว้เป็นห้องพระก็สามารถทำเป็นห้องนอนได้อีกห้องหนึ่งเลยทีเดียว
ใช่ครับเป็นอเนกประสงค์เลย
อืม
จะนอนก็ได้จะใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้
นี่โอ้โหเข้ามาด้านนอก
บ้านเบอร์ห้าแตกต่างจากโครงการอื่นคือเราเลือกใช้สีอ่อนเพื่อให้การสะท้อนความร้อนออกไปได้ดีขึ้นอีกอันหนึ่งที่สำคัญฝ้าเพดานเห็นไหมครับอ่าตรงนี้เป็นรูระบายอากาศระบายความร้อนจากในหลังคาออกมา
ในเรื่อง อะไรฮะ อ๋อ อ่าคือ
ช่วยสองทางเลย
ลมดันเข้าไป
แล้วก็ออกมา
แล้วก็ไหลออกมาอีกด้านหนึ่งเพราะลมจะเข้าด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องครับ
ก็จะดึงลมเข้าไป
ครับ
ความร้อนไหลลงมาโดนฉนวนยังค้างอยู่งงๆโดนลมดันออกไปโอ้โห
ออก ใช่ครับ เนี่ยแหละครับหลักการทำให้บ้านเย็น
แหมมีหน้าเนี่ยคุณผู้ชมพอออกมาข้างนอกต้องบอกเลยว่าร้อนเลย
ใช่
พอเข้าไปเพราะนี่เขากระเด้งแสงออกมาเนี่ยเด้งแสงออกมา
ร้อนมากๆแสบตาเลยทีเดียว
โอ้โหแต่เข้ามาต้องบอกพื้นที่เขากว้างขวางมากเอ๊ะเนี่ยเจ้าของบ้านขออนุญาตบุกสัมภาษณ์เขานิดนึงดีกว่า
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อ่า
ทานัน้ำก่อนนะ
บ
โอเคโอเค
คะมาร้อนๆนะ
อ่าพี่พิเกตเนาะ
ค่ะ
มาฟังเสียงสะท้อนของผู้อยู่อาศัยจริงดีกว่าเพราะว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องราวของบ้านเบอร์ห้าบ้าน
ครับ
ค่ะ
ประหยัดพลังงานเราเคยรู้จักคำว่าบ้านเบอร์ห้ามาก่อนไหมจ๊ะ
ก็ พอรู้คร่าวๆ <laughs> ค่ะว่าประหยัดไฟ
เออพอรู้นะ พอเขาบอก เออประหยัดพอเข้ามาปุ๊บมันประหยัดสมชื่อตามใจเลยไหม ถูกใจเลยไหม
ก็ ถูกใจค่ะถูกใจตรงนี้
ถูกใจเลย มีข้อดียังไงบ้างการอยู่บ้านแบบนี้ตอนกลางคืนอากาศเป็นยังไง
อากาศมันจะโฟเย็นสบายแค่พัดลม
อืม
อืม
ก็อยู่ได้สบายแล้ว
ไม่จำเป็นต้องซื้อแอร์มาติดน่าอิจฉาครับเพราะ
เปิดแอร์เลยอ่ะ
ค่ะ
ว่าการออกแบบต่างๆกันนะอย่างที่บอกลมดีทุกอย่างดีหมดอยู่แล้ว
ค่ะเย็นสบาย
ค่าไฟเท่าไหร่
ค่าไฟเอ่อปกติจะ ประมาณสองร้อยกว่าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่าไฟนะพี่ไม่ใช่ค่าน้ำนะ
ค่ะ
ทำไมมันถูกจังเลย
โอ้ถูกมากค่าไฟสองร้อยกว่าบาท
แต่ แต่มีเดือนนี้อ่าสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นค่ะ
อ่า เพราะช่วงนี้เม
อืม
เพราะว่าค่ะก็ใช้ไฟเยอะเราก็ใช้เครื่องไฟฟ้าก็หลายอย่างอยู่
ษานะ เนี่ยก็เห็นเปิดทีวีมีตู้เย็น
ค่ะ ค่ะ
พัดลมก็มีนะ
พัดลมรีดผ้าซักผ้าค่ะ
เนอ รีดพงรีดผ้าโอ้นี่เป็นเรื่องปกตินะเครื่องซักผ้าก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เบอร์ห้าทั้งนั้นเลย
อ่ะ เบอร์ห้าหมดเลยโอ้เห็นบ้านแล้วต้องบอกเลยว่าน่าอยู่มากๆและที่สำคัญคือบ้านหลังนี้ประหยัดด้วยคุณผู้ชมนี่แหละคือบ้านและบ้านที่ว่านี้สามารถแบ่งปันความสุขให้กับคนที่อยู่โดยรอบได้อีกด้วยในช่วงหน้าผมจะพาไปดูคุณผู้ชมครับกับบ้านที่น่าอยู่แบบนี้บ้านเบอร์ห้า
ค่ะ
สนับสนุนโดย Royal Hill Golf Resort and Spa
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติกับเรื่องราวของบ้านเบอร์ห้าบ้านประหยัดพลังงานและตอนนี้ครับเรายังอยู่กันที่โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนจังหวัดชลบุรีบ่อวินคุณผู้ชมครับเราได้รับรู้รับทราบถึงเรื่องราวของบ้านเบอร์ห้ากันไปเป็นที่เรียบร้อยบ้านประหยัดพลังงานในขณะเดียวกันมาพร้อมกับพื้นที่ใช้สอยที่ทำให้เราสามารถมีชีวิตในการอยู่กับครอบครัวได้อย่างมีความสุขเหลือเกินครับคุณผู้ชมกับเรื่องราวการประกอบสัมมาอาชีพต้องบอกเลยว่าภายในโครงการแห่งนี้เขามีการประกอบสัมมาอาชีพกันหลากหลายเลยทีเดียวภายในบริเวณพื้นที่โครงการอย่างเช่นร้านข้างๆสิ่งที่เห็นในขณะนี้ก็เป็นเรื่องราวของอะไหล่ยนต์ต่างๆนะครับในเรื่องของรถจักรยานยนต์ร้านขายของชำร้านเสริมสวยแล้วก็ร้านอื่นๆอีกมากมายและแน่นอนคุณผู้ชมครับมาถึงที่นี่ทั้งทีเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวของการประกอบสัมมาอาชีพของผู้คนที่นี่เป็นบ้านที่น่าอยู่และก่อให้เกิดรายได้นำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับกับสิ่งที่เป็นอยู่ตรงนี้นี่ก็เป็นบ้านหลังหนึ่ง
ครับ
เราเรียกว่าบ้านเบอร์ห้าโซนหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ซึ่งลักษณะบ้านหลังนี้เป็นร้านกาแฟด้วย
ใช่
เขาก็ต่อเติมเล็กๆน้อยๆ
ครับ
เพื่อทำเป็นร้านกาแฟของเขา
มีการสร้างอาชีพ
เออสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเนาะในการนี้
อืม ใช่ดูน่าอยู่มากเลยหลังนี้ใช่
นะหลังนี้น่าอยู่จริงๆลูกบ้าน เสร็จจากภารกิจ ครับไปทำงานที่นู่นที่นี่กลับเข้ามาบ้านผมว่าร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่คนต้องมานั่งแน่นๆเลยผู้ชมกับภาพรวมแบบนี้อ้าวมาละเรียบร้อยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ใช่ อืม อันนี้อะไรครับเนี่ยชา
จ้ะ
โอ้โห
ครับ
เย็น
นี่มานี่นี่
นี่ของผม
ครับ
ของพี่สั่งอะไรชาเย็นของผมนี่นมหมี <laughs> อ้าวถามก่อนขออนุญาตเรียกคุณแม่แล้วกันเนาะ
ชาเย็น นมหมี
จ้า
คุณแม่อยู่ที่นี่มานานแล้วหรือยังจ๊ะ
มาอยู่ได้ประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ
สองปีกว่าแล้ว
อืม
ค่ะ
นะกับสิ่งที่เป็นตอนนี้ต้องถ้าถามล่ะว่าบ้านเบอร์ห้าเป็นไงบ้าง
อยู่ดีเลยค่ะ
เย็นไหมครับ
เย็นเย็นไหม
ค่ะเย็นดี
เดิมแม่เป็นคนที่ไหน
เอาเลย
เป็นคนอุบล
อ๋อคน
อุบล
อ่า
อุบล
แล้วย้ายมาอยู่ที่นี่นานยังจ๊ะ
อุบล โอ้จะยี่สิบปีแล้ว
จะยี่สิบปีตอนนั้นมา
โอ้นาน
ค่ะ
ทำอะไรจ๊ะแม่
เลย
อยู่พัทยาก็เป็นกุ๊กก็พอดี
ถามได้ไหม แล้วทำไมถึงรู้มีที่นี่
พอดีหลานอยู่แถวนี้หลานก็ซื้อไปหลังนึง
อ่า
ค่ะก็เลยอยากได้กับเขา
เออ
อืม
มีแต่คนอยากได้
ราคาได้ อยากได้
นั่นน่ะสิ
อยากมาอยู่ด้วย
โอ
เออ
ที่ทำงานก็ก็มาอยู่ซื้อมาตั้งหลังสองหลังนะ
้
เออ
อ๋อ
เขาซื้อเผื่อลูกเข้ามาทำงานเพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่นี่เนาะ
อ่าอ่า
อ่า
เออแล้ว
บ้านไม่แพงด้วยเนาะ
จ้าบ้านไม่แพงด้วยมีแต่คนอยากซื้อ
อืม
นั่นน่ะสิ
แต่ไม่พอขาย
นี่แต่ตอนนี้ไม่พอขาย
ไม่พอขาย
อ๋อ
เดี๋ยวรอเฟสสองเฟสสามต่อไป
ครับเดี๋ยวรีบออกแบบเลยครับให้
จ้า
รีบเลยนะรวดเร็วเลยในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพล่ะเราเปิดร้านที่นี่นอกจากมีร้านตรงนี้ผมเห็นมีร้านของแม่ร้านขายของชำใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ร้านขายของชำเป็นไงบ้างคุณแม่
ก็ไปเรื่อยๆค่ะขายได้
อืมขายได้นะลูกค้าเยอะไหม
ค่ะ คนในชุมชนเรานี่แหละค่ะ
อืมอืมก็เข้ามาซื้อของซื้อของช่วงไหนขายดีสุด
เย็นนะฮะ
เย็นๆจ้ะ
เย็นขาย
เย็นๆ
เขาเลิกงาน
ดีเนาะ
ค่ำๆนะ
ประมาณห้าโมงหก
อ๋อ
อ่าคนกลับกันเข้ามา
โมง ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะเป็นช่วงเวลาที่คนกลับกันมาแล้ว
จ้า
มานั่งพักผ่อนนั่งรับประทานอาหารนั่งกินอะไรกันเย็นๆชิลๆมีความ
แดดร่มลมตก ใช่
ค่ะ
สุขนะอ้าวขอบคุณครับคุณแม่
ครับขอบคุณมาก
ค่ะค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับพูดถึงเรื่องราวแบบนี้เสร็จถามนิดนึงแถวๆนี้มีพวกแบบว่า
ครับ
community mall หรือว่าเป็นตลาดเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรามีไหมฮะ
อ๋อมีครับทางด้านหน้าโครงการนี่เรามีเอ่อเหมือนเป็น community mall อย่างที่คุณจอบว่ามีตลาดมีของกินเยอะแยะมากมายเลยสิ่งอำนวยความสะดวกออกไปนิดนึงก็จะมี
อืมอืมอืม
modern trade shop พวกเนี้ยครับ
อืม
เยอะแยะมากมาย
เออ
การเดินทางก็สะดวกไม่ไกลมาก
เออ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยดีกว่าว่าคุณภาพชีวิตมันดีได้ยังไงและองค์ประกอบของชีวิตที่นี่มีครบขนาดไหนแต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่พาผมนำชมกับพื้นที่บริเวณนี้
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากภาพรวมของ community mall มีร้านสะดวกซื้อต่างๆนานาโดยรอบแล้วพื้นที่ตรงนี้หนาแน่นไปด้วยผู้คนและแน่นอนครับเมื่อมีคนมันก็ต้องมีอาหารอร่อยอร่อยวันนี้ผมพาคุณผู้ชมแวะมาที่นี่ร้านนี้ส้มตำเงินล้าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ส้มตำเงินล้านสาขาห้า
ใช่ค่ะ
เปิดมาแล้วสี่สาขา
ใช่
เด่นยังไงแล้วทำไมถึงเปิดเฉพาะบ่อวินนี้อย่างเดียวเพราะอะไร
เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งชุมชนใกล้โรงงานอุตสาหกรรมหมู่บ้านเยอะค่ะ
อืม อ
ที่หืลักๆเลยค่ะ
ม เขาก็เลยเปิดในละแวกนี้อย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
และส้มตำของเรามันแตกต่างจากที่อื่นยังไงจ๊ะ
ถ้าเป็นส้มตำก็คือปลาร้าเลยค่ะ ปลาร้าเราน่าจะตำแล้วสามารถเรียกรสได้เลยค่ะ
เรียกรถยังไง
ใช่ค่ะ ต้องการเน้นเปรี้ยว เน้นปลาร้าอย่างนัวอย่างเดียว เปรี้ยวหวานอย่างเดียวได้หมดเลยค่ะ
อืม เดี๋ยวเปิดเมนูก่อนเลยเอาอันแรกเลย
ค่ะ
ตำป่ารสชาติเผ็ดจัดจ้านอมเปรี้ยวนิดๆจัดไปขอบคุณครับนี่ตำป่ามหาสนุกเผ็ดจัดจ้านรสชาติถึงใจรสชาติจะเป็นยังไงตามจ๊อบไปโอ้โหคุณผู้ชมดูหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยทีเดียวดูแต่ละอย่างครับเอารสชาติก่อนอันนี้ตำป่าอืมอันนี้เป็นป่าดงดิบค่อยๆแหวกป่าเข้าไปปลาร้ากลิ่นขึ้นเลยคือรสชาติเขาตามสั่งจริงนะเผ็ดจัดบวกกับมีเปรี้ยวตามนิดๆเครื่องแน่นมากนี่คุณผู้ชมมันจะดีแค่ไหนถ้าบ้านคุณมีร้านอาหารอร่อยอร่อยอยู่รอบบ้านไปหมดเลยผมว่าอันนี้คือในฝันผมเลยทีเดียวครับกับการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในขณะเดียวกันความสุขนี้มันช่างชิลแล้วก็ฟินซะเหลือเกินโอ้ยอดใจไม่ไหวละขออนุญาตลุยเต็มที่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหคุณผู้ชมครับยืนยันได้อย่างหนึ่งครับว่าสิ่งที่ผมสัมผัสวันนี้มันคือบ้านที่สามารถที่จะมอบความสุขให้กับผู้อยู่อาศัยได้อย่างแท้จริงบ้านที่ทำให้เราอยู่อย่างสบายกระเป๋ากับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าใครสนใจอยากมีบ้านอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งคุณผู้ชมไม่ควรพลาดนั่นก็คือการเคหะแห่งชาติสามารถติดต่อสอบถามได้ที่
อมเปรี้ยวนิดๆได้ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนโทร หนึ่งหกหนึ่งห้า และสำหรับใครที่อยากมีบ้านอย่าลืมติดตามชมรายการเรื่องบ้านๆกับการเคหะแห่งชาติ รายการดีสำหรับคนอยากมีบ้าน ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
Amarin ทีวี.